สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม MIR4 กันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนผู้เล่นหน้าใหม่เกี่ยวกับช่องกระเป๋านะฮะสำหรับท่านที่ช่องกระเป๋าเต็มเนี่ยหนึ่งตัวละครเนี่ยเห็นไหมมันตันอยู่ที่ 150 ช่องนะ ตอนนี้ของผมก็จะเต็มแล้ว แล้วทำยังไงดีถึงจะขยายได้ ต้องใช้เงินเติมไหม อันนี้สายฟรีก็ทำได้นะฮะ สายเติมก็ทำได้ แต่ว่าสายฟรีจะทำได้แค่ 2 ครั้งนะ ครั้งละ 50 ช่องนะ2ครั้งก็ได้ทั้งหมด 100 ช่องทำยังไงเราก็ไปดูกันเลยฮะ ออกจากโหมดประหยัดพลังงานก่อนนะครับผมตอนนี้ เข้าไปดูที่ช่องกระเป๋าของเรา นี่มันเต็มทั้งหมด 150 ซึ่งผมจะเต็มแล้ว จะขยายยังไง มันต้องใช้เหรียญทองแดงนะ เป็นเหรียญที่ไม่ต้องเติมนะฮะ ฟาร์มหาได้ กดเข้าไปที่ร้านค้า เข้าไปที่ผลิตภัณฑ์ทั่วไปนะ คลิกเข้าไปเลยครับผม แล้วมาดูทางฝั่งซ้าย กดเข้าไปที่ช่องที่2นะฮะ เนี่ยช่องของกิน กดเข้าไปเลยฮะ แล้วก็ปัดขวามาเรื่อยๆฮะ ปัดมาจนจะสุดอ่ะ เราก็จะเจอนี่ ใบเนี่ยรูปกระเป๋านะครับ มีอยู่2อัน อีกอันหนึ่ง200,000 อีกอันหนึ่ง1 ล้าน 1ใบเนี่ยจะขยายได้50ช่อง ผมก็ซื้อไปเลยนะ ซื้อทั้ง2ใบเลย เพราะว่าเงินผมพอพอดี กดซื้อมา2ใบ 2ใบขยาย ได้ใบละ50ช่อง รวมกันเป็น100ช่องนะฮะ ก็เข้ามาดูที่ช่องกระเป๋าเรา กดไป อ้าว ยัง150ช่องอยู่ กดเข้าไป ไม่ได้นะ ในนี้มันต้องใช้เหรียญทอง ซึ่งเราไม่ใช้นะ เราไม่ใช่สายเติม เราสายฟรี เราซื้อมาแล้ว เราก็ไปดูที่ช่องจิปาถะ ก็มี2ใบนี้ที่เราเพิ่งซื้อมา แล้วก็กดใช้ไปเลยครับ พอกดใช้ก็กดบวกไป ให้มันใช้ที่2ใบเลย ขยายไปจาก150เป็น250ช่อง เพียงเท่านี้เราก็ฟาร์มได้ ชิวๆแล้วฮะ สบายๆ ทั้งหมดก็มีเท่านี้นะฮะ ขอบคุณมากครับที่มารับชม บ๊ายบาย ขอให้เล่น MIR4 ให้สนุกนะครับ จุ๊บจุ๊บ